ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel ยังแค้นไม่หาย ดิด้า สุดมั่นไฟต์ก่อนโดนโกง บัวขาวรับคำท้ารีแมตช์ให้หายคาใจกันไปเลย ต้องบอกว่าหัวกระไดไม่แห้งทีเดียวสำหรับดำดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกขวัญใจชาวไทย ที่ล่าสุดโดนสาสน์ท้ารบอีกรอบจากอังเดร ดิด้า นักชกชาวบราซิล วัย สามสิบหก ปี อดีตคู่ปรับเก่าเมื่อ สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งแม้กาลเวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน แต่กำปั้นแซมบ้ายังคงคาใจกับผลการแข่งขันในครั้งนั้น ที่ตัวเองเป็นฝ่ายแพ้คะแนนในการต่อเวลายกพิเศษ โดยเจ้าตัวมั่นใจมากว่าในไฟต์นั้นมันคือการปล้นชัยชนะอย่างแน่นอน สำหรับการเจอกันของทั้งคู่ในอดีต เกิดขึ้นในศึก เค วัน World Max สองพันเก้า World Championship Tournament Final สิบหก โดยในครั้งนั้น เกมการชกต้องบอกว่าสูสีกันตลอดทั้ง สาม ยก จนกรรมการ สาม ท่าน ให้คะแนนเสมอกันที่ ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบแปดต่อ ยี่สิบแปด ซึ่งตามกฎของการแข่งขัน เค วัน หากผลเสมอกันใน สาม ยก จะต้องชกยกพิเศษต่อเวลาออกไป เพื่อหาผู้ชนะผ่านเข้ารอบต่อไป โดยในช่วงยกที่สี่นั้น บัวขาวเป็นฝ่ายออกอาวุธได้จะแจ้งกว่า ทำให้กรรมการชูมือให้ชนะไปด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ เสียง คือ สิบต่อเก้า สิบต่อแปด และ สิบต่อแปด โดยผลการแข่งขันในครั้งนั้น สร้างความไม่พอใจให้กับนักชกชาวบราซิลเป็นอย่างมาก และเหมือนคาใจมาตลอด โดยมักโพสต์จังหวะที่ต่อยหน้าบัวขาวลงไปกองในโลกโซเชียลบ่อยครั้ง เพราะมั่นใจว่าชกจนนักชกไทยมีอาการมากในช่วงยกแรกๆ ทำให้ล่าสุดตัดสินใจยื่นท้าชกรีแมตช์กันอีกครั้ง ด้านนักชกขวัญใจชาวไทยวัย สามสิบเจ็ด ปีบัวขาวไม่ขัดข้องตอบรับไฟต์นี้เป็นที่เรียบร้อย โดยกำหนดการชกจะขึ้นสังเวียนให้หายคาใจในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ช่วงเดือนตุลาคมนี้ที่สนามมวย เวิลด์สยามสเตเดียม กรุงเทพประเทศไทย